หวนอยู่
อืมล้างหน้า
อาบน้ำ
อาบน้ำให้อะไรครับ
ให้ลูกแมว
ให้ลูก แมว
แต่แต่แต่ว่ายังเหลือ้
ได้หนึ่งเดือนแล ว
แค่ลูกหนึ่งและสองและสามและสี่
อืม ได้หนึ่ง
ชื่อชื่ออะไรมั่งครับ ชื่ออะไรมั่ง
ถุงทองถุงเพชรถุงพลอย แล้วก็ถุง
ถุงเงิน
ถุงเงินไม่อยู่
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยถุงเงินเนี่ย
อ๋อเขาคิดว่าถุงเงินบ้านใหญ่
อ๋อ
ของน้องคินก็มีถุงเงิน
เนี่ยถุงเงิน
น้องคินเอาเอามังมาให้แม่จ๋าก่อนเดี๋ยวเอามาเช็ดตัวกันแล้วหนาว
เอ๊ะเช็ดตัวแล้ว
ไอตัวแล้วเหรอแต่ตัวนี้บอกว่าอยากเล่นอีกอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่ได้บอกหรอกไม่เล่นไปเล่นหรอกเนี่ยเช็ดหน้าเช็ดตา
แม่แต่ตัวอยากบอกว่าอยากเล่น อยากเล่นสไลเดอร์
ไรเดอร์
มาเล่นสไลเดอร์
น้องเคนหยิบหยิบมามากันให้แม่จ๋าดิ
เจ๊กำมังให้หน่อย
เนี่ยมังนี้มังนี้อ่ะอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ครับมา
ทำไม
อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้
นี่มาอยู่นี่เอาตรงนี้เอาเอาน้ำตรงนี้เอง
เอามาให้แม่จ๋า
อ่ะเอามาเอามาให้แม่จ๋าเอามาให้แม่จ๋า
แม่จ๋าจะเอาลูกแมววางเร็วเร็วเร็วหนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอ
เช็ดทีละตัว
โอ้ไอตัวนี้มันทำอะไรเนี่ยกิน
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ไม่เจอไอ้ตัวนี้มันดำน้ำ
อืม
จะขึ้นละสิมันจะกุยตะกายดีน้ำอุ่นพอดีเลยเนี่ย
แม่ไม่ใช่ดูตัวนี้นี่มัน
อาบน้ำอุ่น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 
แม่ตัวนี้มันอยากหาแม่
หนาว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 
แม่ปล่อยให้มันไปคนเดียว
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนเอ้าดูด้วยโดดได้ด้วย
อุ้ย อุ้ยกระโดดได้ด้วย
มันโดดได้ด้วยหนังจิงโจ้
จิงโจ้
จิงโจ้แม่ของเราเหรออ้าวตัวนี้ก็โดดได้เหมือนกันเหรอ
หรือไอตัวแสบนี่ไอตัวแสบนี่
เอ๊ะ
อืมแข็งแรงจริงๆ
แข็งแรงสุดแล้วตัวนี้
ตัวโตตัวแรก
แม่แม่แต่ละตรงนี้ก็
น้องหนึ่ง
นะชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
หนึ่ง
ชื่ออะไรกันแน่นังคิน
ตัวถุงเพชร
เจ๊กหนอชาสี่
ตัวนี้ชื่อถูกเพชร
เจ๊กหนอชาสี่
นี่ของชาเสียต้องเป็น
โอ้โอ้สัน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 
หนาว
อันนี้ตัวเล็กเขาอะตัวเล็ก
แม่มันจะมันหนาวแล้ว
โอเค
ก็แล้วเข้าบ้าน
ที่เล็กเข้าบ้าน
นี่ตรงนี้ค่ะให้ให้เข้าบ้าน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โดนลมโดนลมลมหนาวบางทีเราไปไหนแล้วลูก
เอาเข้า
กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้วอึบ
จุบ
นี่ ไอตัวเล็กไม่กล้าขี้กลัวสุดแล้ว
อันนี้ตัวที่สามใช่เลยตัวเล็กตัวนู้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีสองจุดกระถางอยู่
แม่ยังหมดตรงที่เหลือ
เรียกดูดู
โอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ้านป้าป้ายังหมดยังเหลือตรง
กินบอกพอแล้วนะ เอาแมวไปเก็บก่อนบ๊ายบายนะคะ
แม่
ต่อไปเราก็จะเอาแมวไปกิน
ป้าป้า
เอาแมวไปกินได้ปะเอาแมวไปกินได้ปะ
เดี๋ยวแม่ก็ขวดป้าตาย
อ้าว
ตายอย่างเดียว